เลยเนาะจะมาสวีทอะไรเอาสักคลิปเอาสักคลิปเดี๋ยวคุณไปขนอะไรใครเข้ามาน่ะนั่นตาย
ไม่
ฮะ
หาไม่เอาไม่เอาแบ่งให้
ฮะ
แบ่งดอก
น้าตายหนูว่าหนูจะไปหาน้าตายที่บ้านอยู่เถอะนะเนี่ย เฮ้ย ถึงถ่ายคลิปตดอกอะไรอ่ะ
ค่ะ ดอกนี่ไงดอก
สวยอ่ะ ดอกอะไร
ดอก
เฟื่องฟ้า
ใช่ใช่แต่มันเป็นสีม่วงนะ
อ๋อเป็นสีม่วง
อยากได้สีม่วงนี่ไงให้ดอกให้เป็นคู่
อ๋อ อ๋อให้เป็นคู่
ดอกอะไรทำไมเป็นสีนี้อะพี่
ฮะดอกอะไรไม่รู้น่ะ
แต่หนูไม่เอาหรอก
อย่ายุ่งกับน้าตายเอ้ยพี่โถ <laughs> หนูกำลังจะผัดกับข้าวกินกินข้าวกับหนูไหม
กินแล้ว
แซ่บ
กินเลยกินเลย
แซ่บเด้อ
ไปไป
ไป
ไปดู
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 <laughs> นี่มีคนฝากของให้น้าตายที่เรียกเนี่ย
โอ้
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มีคนฝากของให้น้าตาย
อ๋อ
เออ
ขอบคุณดีเดย์ชาแนลใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาใบเน่าๆออกก่อน
อืม
ต้องดีเดย์ชาแนลโอ้
โอ้มันมันเกิด
ต้นอยู่ในห้องน้ำไม่แต่ผม
นี่นี่น้าตายดูต้นอยู่หน้าต้นไม้เห็นบ่
ไหนอะ
นั่นไงอยู่ใน
พี่นัทปลูกนานหรือยัง
นานแล้วดีเดย์เอาให้
อ๋อ ของหนูต้องปลูกสวยกว่าของพี่นัทหรอก
เออ เออเห็นว่านี่ รวมๆกันอยู่เนี่ยมันก็อยู่ได้เด้น้าตาย
อ๋อ
เออ สวยปะ น้า
สวยสวย
น้าตายต้องเอาไอ้นี่หนูไปด้วยนี่
เอาอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ไอ้เขียวเขียวนี่ แหน่นี่
เดี๋ยว ต้องไปเตรียมที่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอา
อ๋อ นี่เห็นไหมมันแตกออกของมันเป็นนี่เห็นไหม
อ๋อ เยอะเลยอ่ะ
ใช่มันก็จะเลื้อย
อันอันนี้ใช่อันนี้ก็ใช่เหรอพี่นัท
ไหนอันนี้บัว
อ๋ออันนี้บัวบัวสีอะไรสีม่วงหรือเปล่า
ใช่ สีม่วงนี่เห็นบ่น้าต่ายมันจะแตกของมันนี่จากกอใหญ่นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่เห็นไหมมันก็แตกของมันออกมาเราก็จะแยกมันเดี๋ยวเราค่อยแยกมันเห็นไหม
ใช่แล้วเราก็
ต้นเดียวนี่อันนี้อีกต้นเห็นไหมน้าต่ายนี่มันแยกออกมา เห็นไหม
ใช่
เห็นไหมต้นเล็กๆนี่
นี่ไง
เออสวยไหม
นี่แหละถึงบอกว่า
อืม อืม
ไม่จำเป็นเราไม่ได้จำเป็นต้องเอาต้นใหญ่ไปเลี้ยงเอา
ใช่
มันอยู่ที่การดูแลของเรานี่แหละเนาะ
แมนเนี่ยหนูเอามาต้นแค่นี้เองนะตายนี่ นี่
ใช่มัน
แล้วมันก็ออกมาเป็นนี่
มันอยู่ที่การดูแลของเรา
ใช่ใบมันสวยเด้นะตายนี่
ถึงไม่อยากเอาต้นใหญ่เพราะว่าเอาต้นเล็ก เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ดูแลเราต้องเอาต้นเล็กๆไปแล้ว
แล้ว เราภูมิใจ
เราภูมิใจที่เราเราดูแลให้มันเป็นต้นใหญ่ๆได้
เออ ใช่เออ ถูก
ภูมิใจนะหนูภูมิใจ
แล้วตายหนูถามหน่อยกกอกนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นอะไรอ่ะ
ก็หนาวอีกแล้ว เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาว
อ๋อ มันเป็นธรรมชาติของกกอก
โอ้มันเป็นไส้กกอกไปไปไปเอาไปไว้
เป็นธรรมชาติเอ้า
ฮะ
พี่นัทมีผลไม้กินด้วยเหรอ
มี
แบ่งกินหน่อยสิ
อ๋ออันนั้นเหรออย่าไปยุ่งกับมันอันนั้นมันผลไม้ในวันคดีกินไม่ได้
เนี่ยโอ้
นี่น้าตายอยากได้
พี่นัทไม่แบ่งกินเลย
น้าตายอยากได้ต้นนี้อีกไหมเดี๋ยวให้ดีเดย์มาแบ่งให้นี่มันกำลังออก
ไม่ไม่เอาพอแล้ว
อันนี้ต้นนี้สวยนะ
เอานี่เอาอันนี้พอแล้ว
อันนี้พอแล้วเหรอโอ้ยน้าต่ายหนูเห็นบ้านน้าต่ายหมดงบไปเท่าไหร่นั่นน่ะ
พอแล้ว อย่าพูดถึงเลย
สวยอ่ะ
อย่าพูดถึง
เดี๋ยวจะข้าขอไปเยี่ยมชมหน่อยนะ
ได้ได้เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนช่างเขายังไม่เสร็จรอให้ติดประตูก่อน
เออ เหรอ อ๋อยังไม่ติดประตู
ยัง
กี่วันถึงจะเสร็จ
ไม่รู้ช่างเขาไม่ได้มาสามวันนี้แล้วมั้ง
หนูขอจองเป็นคนแรกเลยนะไปรีวิวบ้านน้าต่ายนะ
ได้
โอเคไปอันนี้น้ำตกบ้านหนูก็มีแต่หนูไม่ได้เปิด
ได้ได้ เปลืองไฟ
ดวงไฟ
ไหนงกจัง
<laughs> งกจัง <laughs> นี่นี่แม่ออฟก็ให้มาเหมือนกันต้นนี้เห็นบ่
ใช่
ลงดิน ตรงนี้มันก็จะขึ้นเห็นบ่น้าต่าย น้าต่ายจะเชื่อไหมว่าหนูสามารถปลูกต้นไม้กลางหินได้เนี่ย
อ๋อต้น
ฮะ
ต้นซากุระนี่เหรอ
เออต้นซากุระอ๋อ ไอ้นี่ต้นนี้ออกดอกแล้วนะดอกแก้วน้าต่ายทีแรกนึกว่าจะเสียชีวิตแล้ว
มันเป็นต้นจริงหรือต้นปลอมเอาจริงๆ
ฮะ
ต้นปลอม
อันน้าต่ายว่าต้นจริงต้นปลอม
หลอกเราได้
<laughs> หลอกเราได้ <laughs> หลอกเราได้เออนี่กล้วยไม้พี่นัทไป
ดูดูพี่เพชรนะ
ทำกับข้าวพี่เพชรทำกับข้าว
โอ้วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเก็บก่อนดูได้ต้นไม้เยอะ วันนี้โชคดีได้ต้นไม้ เออ นี่น้าต่ายได้ต้นไม้ได้สิเนาะ
ทีแรก
ฮะ
หนูก็
อู้
หนูหนูแบบว่าหนูไม่อยากหนูไม่อยากเอาของเขาอ่ะ
หู มันสวยได้น้าต่ายนะนะ
หนูไม่อยากเอาของเขาเพราะว่า
มันสวย
หนูคิดว่าจะไปซื้อเอา
อ๋อแต่
ที่ที่ตลาดอ่ะ
แต่ของเขาเยอะ
เกรงใจเขาพี่นัท
เออฮะ
เอาจริงๆหนูเกรงใจอ่ะ
เออหนูก็เกรงใจ
หนู หนูคือคืออยากจะไปซื้อเอาที่ตลาด
ใช่เนี่ยหนูซื้อมาเนี่ยน้าต่ายเนี่ยดูดิเดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ใหญ่ เยอะ
เดี๋ยวเขาหาว่าไปไปแล้วอยากได้ของเขาอ่ะ
อ้ายมีอะไรให้น้าต่ายกินไหมน้ำ
โอ้
มามาเข้ามาชมครัวหนูนะลกหน่อยนะครัวหนูด้
โอ้อย่าไปพูดถึงลกเลยพี่นัท
ฮะฮะ
ของหนูยิ่งกว่านี้อีก
<laughs> เออนี่
ลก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 
ลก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 มา
โอ้โหอยู่กันสองคน
โถโถโถออกมาอ๋อ
สองตายาย
โถสองตายาย
แล้วทำกับข้าวอะไรเยอะแยะ
นี่ อ่ะกินกาแฟแล้วกัน
เตรียมผักไว้ไม่แต่ผักไม่ใช้กับผัก
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าน้าต่ายอดหลับอดนอนต้องกินกาแฟ
รู้ได้ไง
ฮะชอบไปกรีดยางหนูรู้
รู้ได้ เพราะหนูไม่ได้ น้าเสริมนุ่นเดี๋ยวฝากไว้เดี๋ยวฝากไว้ให้น้าเสริมเนี่ย
อ๋อน้าเสริมบอก อ๋อฝากให้น้าเสริมโอเคดีได้ไปบ้านเสริม
ป้า
ชิม ลองชิม
ดูนะมาคนเดียวฝากฝากลูกเดียว
ฝากลูกเดียว
จะประหยัดเกินไปไหมพี่เพชร
ประหยัดประหยัดเมื่อวานนะ
นี่ ปึ๊บ
นี่เออไปให้น้าต่ายนี่น้าต่ายชอบ่
นี
ไอ้เอาแบ่งให้น้าต่ายมีสองพวงไม่ใช่บอก
อืมพวงหนึ่งอยู่ในอันนั้นอันนี้ของน้าต่าย
เออนี่ของน้าต่ายเอาอันนี้ของ
อ๋อ
ปึ๊บ
น้าต่าย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวต้องแวะต้องแวะบ่อยๆร้านเนี้ย
ต้องอะไรแบบบ่อย
ร้านเนี้ยต้องแวะบ่อยๆ
อ่ะนี่มะม่วงปลา
นี่ขอบคุณค่ะ
เอาไปตำ
เอา เอาไว้ตามแก้ง่วงกลางวัน
น่าจะไม่ตามหรอกวันนี้
ทำไม
เดี๋ยวเวลาขึ้นไลฟ์สดอ่ะทำน้ำ
เออ โอ
ทำน้ำพริก้กิน
ย
อืมอืม
โอ้ยคือไลฟ์สดเมื่อไหร่หนูไปเมื่อนั้นเนี่ย
กิน อวด เอฟ ซีอวดเอฟ
ไปกินด้วยโถออกไปลูกโถออกไปโถออก
ซี
กระโถไปแล้ว
ไปก่อน
โอ้โหพี่เพชรอยู่กันสองคนเนี่ยมีผักสดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ชื่อชื่อ ไป ฮะ
มีอีกร้านหนึ่งอยู่นู่น
โอ้โห
อ่าน้าตาย บ้านบ้านหนู
พี่เพชร พี่เพชรมีผักสดขนาดนี้แล้วพี่นัทอ้วนได้ไง
อ๋อหนูก็ไม่รู้
อยู่เนื้ออยู่นู่นนะ
พี่นัทอ้วนได้ไง
นู่นนู่น
คนกินแต่เนื้อ
เนื้ออยู่ในเนื้อ
กินผักมั่งนะ
น้าตายดูดูถังข้าวหนู
มันจะไม่มอดขึ้นเหรอ
บอบอ
บ่
ใส่อย่างนี้มอดไม่ขึ้นนะน้าตาย
ของหนูก็ใส่อย่างนี้แต่แต่มันมีมอด
อ๋อนี่มันข้าวไอ้นี่มั่งข้าวข้าวแบบข้าวไม่ใช่ข้าวข้าวอะไรอะข้าวข้าวตลาดเนาะเขา เป็นไงหวานหนูหลอกน้าตายสำเร็จแล้ว
อ๋อ
หวานจะตายหยี
หวานจีเลย
เอาใหม่ดิหวานจะตาหวานจะตายหยี
หวานจีเลย
หวานว่ะ อุ้ยแกง่วง
มันเปรี้ยวพี่นัทบอกว่าหวาน หนูก็กัดเข้าไปจะเต็มคำ
หวานมาก
หวานมาก
หวานมากหวานจะตายหยีอุ้ย
ยิ่งหน้าหนาวยิ่งเปรี้ยว
เปรี้ยวยิ่งยิ่ง
อืม
อืม
เย็นยิ่งเปรี้ยว
แม่ยิ่งเย็นยิ่งเปรี้ยว
เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ยิ่งเย็นฮะ
ไม่ใช่เอ่อมะปรางเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ยงคิด
มายงชิก
มะยงชิด
มายงชิกบ้านน้าต่ายปลูกนะบ้านน้าต่ายปลูกไว้มั้งปะ
หนูไปตลาดหนูไม่ซื้อเลย ไม่ได้ปลูก
นี่คลังแสงหนูนี่น้าต่าย
ไหน
นี่ มาก็ไม่อด
โอ้ ปลา
โอ้ยเราอยู่ไกลตลาดดิน้าต่ายเราก็ต้องซื้อเอาไว้
ใช่
ในนู้นก็มีนะแต่
เรา นี่ฮะ
อืม
ในนี่ก็มี
แล้วคิดว่าจะไม่ไปตลาดอีกเลยเหรอ
ทางแข็งแล้ว
ฮะ
ไป
ฮะไป
ไปแล้วมันติดขึ้นมา
ไหนเปิดดิ
เออ ไป
เปิดหน้ากากกันหมดแล้ว
เปิดดิเปิดดิ
เผื่อใครเขาสั่งออเดอร์สั่งอะไรไง
เปิดทางแข็ง
อ๋อ
นี่ไงเอาเราก็มีของ นี่คลังแสงอยู่นี่
คลังแสงเนี่ยเปิดไม่ได้แล้วมันล็อกแล้ว
โอ้แน่นแน่นมันแหละมันติดน้ำแข็ง
ไม่เป็นไร
ติดน้ำแข็ง
อ่านี่คลังแสงอยู่นี่
โอ้
อ่ะโอ้โห เนี่ยแหละป้าเรามีผักพร้อม จะแกงจะทำอะไรพร้อม
ผักมันใช้ประทำ
อยู่สองคนนั้น
นี่นี่นี่เมื่อวานนี่เพิ่งได้มาน้าต่าย น้าต่ายรู้ไหมอะไรนี่ไอ้ที่มีดอก น้าต่ายว่าอะไร
โอ้ยผัก ผักผักติ้วผักติ้วค่อยรู้อันนี้น่ะ
เออ
อืม
ค่อยรู้ค่อยรู้
อันนี้ผักพื้นบ้านค่อยรู้
เกิดแล้วทำไมต้องกลืนน้ำลาย
อืม
อ๋อ
เออ
ใช่
เออ
อันนี้ผักอะไรนะใบบัวบก
ใบบัวบก
แมน
ใบบัวบก
เราอยู่อย่างเงี้ยนะต่ายเราต้องหาผักพื้นบ้านไว้นู่นแล้วหนูก็ปลูกผักด้วยหน้าหลังบ้านแต่ยังไม่ขึ้นเอ้ยขึ้นแล้วแต่ยังไม่โต
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเราจะให้พี่นัทกินแค่ผักนะแต่เราไม่กิน
ฮะ ฮะ
เราก็บอกว่าพี่นัทกินผักบ้างกินผักบ้างแต่เราไม่กิน
อืม
อยู่ด้วยกันได้เราก็ไม่กินผักเราได้ยิน
เราไม่กินผัก
คลิปนี้แค่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สี่แปดนาทีแล้ว
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ ส่องนะตาย